สวัสดีครับผม ก็มาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม มื้อนี้วันว่างๆมาอัปเดตกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ด ที่หลายๆคนถามมาว่าตอนนี้เป็นจั่งใดครับ กับใบที่มีใบแรกใบสองด่างครับ นี่ครับ ก็ตามภาพเลยครับ ช่วงนี้ก็ผ่านไป สามสี่มื้อ ก็มีใบใหม่แทงออกมาแล้วครับ เป็นใบที่สี่ ก็ยังไม่เจอความด่างครับผม หลายๆท่านที่เสนอแนะเข้ามาก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับว่า กล้วยตานีด่างถ้ามันด่างมันด่างแต่น้อยครับ แต่ว่าผมก็ต้องขอบคุณข้อมูลดีๆที่ให้มาครับ แต่ส่วนตัวผมก็มีเก็บไว้หลายรูปแบบในการทดลอง เพื่อสิได้ให้รู้ให้แน่ชัดว่า ระหว่างใบแรกเขียวกับใบแรกด่าง แล้วแบบใดสิมีโอกาสโอกาสด่างมากน้อยกว่ากันหรือ ไปต้นที่มีใบแรกด่างแบบนี้ แล้วใหญ่ขึ้นมาเขาสิด่างเลยบ่ อันนี้สำหรับผมแล้ว ผมว่ายังชี้ชัดบ่ได้ครับ สำหรับต้นที่มีใบแรกด่าง ในส่วนตัวผมคิดว่าที่ใบแรกเขาออกมาด่างนี่ มันอาจจะเป็น เขาได้รับยีนมาจากต้นแม่ เป็นกรรมพันธุ์มาจากต้นแม่ที่แสดงความชัดเจน มากกว่าต้นที่ออกมาใบเขียวครับ แต่หลังจากนั้นมา เขาก็สิค่อยๆ drop ลง drop ลง จากใบด่างแบบนี้ครับ ด่างขาวแบบนี้ พอมีใบสองนี่ครับ นี่ใบสองเขียว ใบสามเขียว แล้วก็ล่าสุดก็คือใบสี่ครับ ก็เขียวคือกันครับ เพราะฉะนั้น ผมก็อยากฝากแฟนๆทุกท่านครับ เวลาเลือกซื้อเลือกหา กล้วยตานีด่างเพาะเมล็ด ก็ อย่าคิดแค่ว่าถ้าซื้อใบด่างแบบนี้ แล้วโอกาสมันสิด่างก็มีมากกว่า อันนี้ก็เป็นความคิดส่วนตัวครับ สำหรับผมแล้ว ลูกค้าต้องการใบด่าง ผมก็ขายใบด่างครับ ลูกค้าต้องการแบบต้นเขียวเพื่อไปลุ้นด่างผมก็ขายได้ครับ แต่ว่าตามท้องตลาดทั่วไป ถ้าใบที่มันมีด่างแบบนี้ ด่างขาวแบบนี้ จะขายแพงครับ ส่วนมากเขาจะขายแพงเลยครับ หนึ่งพัน พันห้า สองพันห้า แล้วแต่ครับ แล้วแต่ฟาร์ม แล้วแต่แหล่ง หรืออาจจะได้ถูกได้แพงกว่านี้ก็บ่ว่ากันครับ ส่วนตัวผมก็ถ้าเป็นเมื่อก่อน ผมขายอยู่สองพันห้าครับ สำหรับต้นที่มีใบด่างแบบนี้ ส่วนต้นเขียวที่มีใบเขียวมากอะตามความสมบูรณ์ครับ สี่ร้อยห้าสิบ หกร้อยห้าสิบ หนึ่งพัน พันห้า ขึ้นไปครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้มีเวลาว่างหลายพอที่ได้เพาะชุดใหม่ขึ้นมาครับ ก็เลยต้องอัปเดตชุดเก่าๆไปก่อน เพราะว่าติดงานประจำครับช่วงนี้ เข้าเช้าเลิกค่ำบ่มีเวลาครับ นี่ครับช่วงนี้ก็มีเวลาว่างเล็กๆน้อยๆก็เอามาอัปเดตให้พี่ๆน้องๆเราได้รับชมครับ สำหรับกล้วยตานีด่างเพาะเมล็ดครับ สำหรับสายรุ่นทุนน้อย ความรู้ผมอาจจะบ่ได้หลายครับ แต่ว่าก็จะพยายามนำข้อเปรียบเทียบความแตกต่างของแต่ละต้นของแต่ละชนิดที่ออกมา เปอร์เซ็นต์การด่าง ผมก็คำนวณเปอร์เซ็นต์ด่างบ่ได้หรอกครับว่าแบบใดมันสิมีด่างมากน้อยกว่ากัน ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงทดลอง เก็บไว้ทดลองครับ เพราะว่าที่ผ่านมาผมก็บ่ได้เก็บไว้เลย มีแต่เพาะขายอย่างเดียว เพราะว่าผมบ่ได้เก็บต้นเพื่อให้มันใหญ่แล้วก็ขายด่างตอนใหญ่ครับ ผมก็เลยยังบ่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์ความด่างของเขาเนี่ยมันสิมีมากน้อยแค่ไหน ส่วนมากเพาะขึ้นมางอกแล้วก็เริ่มขายเลยครับ ขายได้มาก็เอาเงินมาซื้อชุดใหม่ก็เพาะขายไปเรื่อยๆครับ สำหรับผู้ที่สนใจติดตามก็แอดไลน์ ไอ ดี เอกมาตลิดเข้ามาสอบถามกันได้เลยครับผมยินดีให้คำแนะนำแล้วก็ ยินดีรับฟังข้อเสนอข้อชี้แนะต่างๆครับ แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน จะได้เป็นภูมิคุ้มกันสำหรับมือใหม่สายรุ่นทุนน้อยครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ มาอัปเดต ชุดใบด่าง มาจากที่มีแฟนๆหลายท่านทักมาถามว่าตอนนี้ ใบสามใบสี่เพิ่นออกยังจั่งซี้ครับ ก็เลยว่างก็เลยเอามาถ่ายเบิ่งครับผม คลิปนี้ก็บ่มีหยังขอตัวก่อนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับอัปเดตชุด ทดลองหกต้นว่า สิเป็นจั่งใดต่อไปครับผม คลิปนี้ขอตัวครับ สวัสดีครับ